ผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลนะครับ ครับกัปตันโรมก็เอาพระนะครับดีๆมาแบ่งปันกันอีกแล้วครับวันนี้ก็วันที่17นะครับมิถุนายน2567นะครับ วันนี้จะเอาเจ้าพ่อกวนอูนะครับปี2534นะครับวัดพนัญเชิงนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับเอามานะครับแบ่งปันให้เพื่อนๆที่สนใจชอบนะครับใน เจ้าพ่อกวนอูนะครับได้บูชากันนะครับ เปิดเอาไว้ที่850 บาทนะครับ ของแท้แน่นอนเลยครับเป็นเนื้อ ฝาบาทนะครับฝาบาท นะครับถึงเนื้อทองเหลืองฝาบาทนะครับก็มาดูเนื้อหารายละเอียดกันครับสนใจก็ 0950522679 นะครับ 0950522679 นะครับ เข้าไลน์ด้วยนะครับ850 บาทครับมาดูรายละเอียดครับ เหรียญเจ้าพ่อกวนอูนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับฝาบาทนะครับ สวยกิ๊บเลยครับแท้แน่นอนนะครับ วัดพนัญเชิงนะครับจังหวัดอยุธยานะครับเปิดไว้ที่850 บาทครับ นะครับอันนั้นสนิมเขียวนะครับ พระเก่าสวยนะครับ แท้แน่นอนนะครับเจ้าพ่อกวนอูนะครับวัดพนัญเชิงปี2534ครับ เปิดไว้ที่850 บาทนะครับสนใจก็ 0950522679 นะครับ 0950522679 เป็นไลน์ด้วยนะครับ ครับ เจ้าพ่อกวนอูนะครับเนื้อทองเหลืองฝาบาทนะครับ วัดพนัญเชิงครับจังหวัดอยุธยานะครับ สนใจทักมานะครับ 0950522679 ครับ 0950522679 รับรองรับประกันพระแท้นะครับอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลนะครับ ครับกัปตันโรมครับโรมพระเครื่องนะครับติดต่อมานะครับ